ท่านผู้ชมที่เคารพครับเร็วๆนี้ศรเทพศรทองจะร้องเพลงส่งแอวเรียนรามฝนจางหาย และ บทเพลงใหม่ชื่อเพลงผู้หญิงกับเตียง เนื้อหาสาระดีมากเพลงนี้ครับ โดยอาจารย์เนารักแต่งไว้หลายสิบปีเป็นเพลงใหม่ซึ่งยังไม่ได้บันทึกแผ่นเสียงเลยนะครับ ร้องคู่กับว่าที่ศิลปินแห่งชาติโดยพี่เล็กธานินอินทรเทพที่ให้เกียรติมาร่วมรายการ กับเราที่ท่านได้ฟังได้เห็นแล้วนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมา จะร้องคู่กัน เป็นการร้องคนละวรรค นะระหว่างส่งแอลเรียรามนี่จะร้องในท่อนเดียวกันแต่ละแต่ละวรรคแต่ละวรรคนะครับตรงบันไดเสียงต่ำจะเป็นเสียงของพี่เล็กธานินอินทรเทพ ตรง บันไดเสียงสูงก็จะเป็นเสียงของศรเทพศรทองในลีลาลูกทุ่ง ลูกทุ่งปะทะลูกกรุงอะไรจะเกิดขึ้น ก็คือความสุขความแปลกเกิดขึ้นแน่ครับ และศิลปินลูกทุ่งหญิงสาวฟอร์มสดคนใหม่ นั่นก็คือน้องโบซันพันนิพา ดาราทอง จะร้องเพลงลีลาเพลงลูกทุ่งเต็มรูปแบบและร้องเพลงแหล่สีกาสั่งหน้าของอาจารย์ยอดธงบุญทูปด้วยนะครับเร็วนี้จะได้พบกับความสวยงามและความสามารถความน่ารักของน้องโบซันพันนิพา ลูกทุ่งหญิงสาวฟอร์มสดคนใหม่ บ้านพักตากอากาศบ้านเรือนไทยรีสอร์ทใกล้น้ำตกเจ็ดสาวน้อยอำเภอมวกเหล็กสระบุรีพาครอบครัวไปพักผ่อนและไป จัดเลี้ยงจัดประชุมสัมมนาจัดสังสรรค์วันเกิดหรือจัดงานพิธีมงคลสมรส จอดรถสะดวกสบายบนเนื้อที่กว่าสิบไร่ อยู่ใกล้น้ำตกเจ็ดสาวน้อยอำเภอมวกเหล็กสระบุรีต้องรู้จักอยู่ใกล้น้ำตกเจ็ดสาวน้อยอำเภอมวกเหล็กสระบุรีโดยพันตำรวจเอกโสพลบึงชัยผู้กำกับโสพลบึงชัยเป็น ผู้บริหารจัดการเป็นเจ้าของจริงๆและราคาเป็นโปรโมชั่นหลังจากโควิด จากไปเนี่ย ปรับปรุงลงทุนไปหมดอีกหลายแสนบาทเป็นล้านๆเลยครับเปลี่ยนใหม่ที่นอน นะที่นอนที่หลับที่นอนเปลี่ยนใหม่หมด นะครับแม้แต่แอร์ก็เปลี่ยนบางตัวเนี่ยมันเสียเพราะ โควิดเข้ามาเนี่ยจอดทิ้งไว้นานไม่ได้ทำอะไรเลยในห้องก็เลยทำใหม่นะและก็ฟื้นฟูใหม่และใช้น้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดทุกห้องของบ้านเรือนไทยรีสอร์ทครับ หรือจะไปซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทุกชนิดก็ไปได้ที่บ้านเรือนไทยรีสอร์ทนะครับผู้กำกับโสพลบึงชัยยินดีต้อนรับผลิตภัณฑ์เวชมัญญาตราสนเทพสูตรสิบสองราศีชื่อยาชื่อโรคไม่ตรงกัน อาจารย์สนเทพกินมานานกว่าห้าสิบปีทุกวันนี้แข็งแรงดี ร่างกายดีไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนแม้แต่โรคเดียวเหมือนกับ พี่เล็กธานินอินทรเทพไม่มีโรคประจำตัวถือว่าโชคดีที่สุดนะครับคนไม่มีโรค เขาเรียกว่าคนไม่มีโรคเนี่ยเป็นโชคลาภอันประเสริฐจริงๆไม่ต้องมีโรคหลายโรคหรอกครับแค่ปวดฟัน แค่ปวดฟันซี่เดียวนี่ก็ ทุกข์ทรมานแล้วมนุษย์เรานะขออย่าเจ็บ อย่าเจ็บแค่นั้นกัน ไอ้เรื่องความเจ็บป่วยเนี่ยทุกคน ไม่มีใครอยากเจอถ้าเจอแล้วเนี่ยมันทรมานจิตใจและคนข้างเคียงที่ดูแลเราก็จะพลอยป่วยไปกับเราด้วยนะครับฝากไว้ยาดีมีช่วยเวชปัญญาตราสนเทพสูตรสิบสองราศี กินเพื่อขับถ่ายรูล้างไล่สัพพโรคและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชั้นดีทั้งไอซ์เบิร์กไอเดียไอดอนไดก้าเดี๋ยวกลับมาคุยต่อกับบทเพลงนี้ครับ พ่อไม้ครวญชีวิตจริงของศรเทพศรทองกับบทเพลงนี้และก็ เพลงช่วยเชียร์หนูหน่อยจ้าเสียงจากน้องอุ้มบุญผลิดาภากาแก้วทองบัณฑิตสาวสวยเสียงหวาน แล้วกลับมาพบกันในช่วงท้ายสักครู่ครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรตรีผลาตรามีบุญ
แพนเลือกเครื่องดื่มสมุนไพรตรีผลาตรามีบุญ
จะมี หญิงใดที่จะรักใครตัวฉัน เรื่องจาบันผ่านมาได้หายไปสิ้น พ่อไม้เนื้อหอมต้องการลบล้างมนทิน อยากอยู่กิน กับหญิงที่ดีต่อไป จะมีหญิงใดมอบใจให้กับตัวฉัน อยู่กินกัน กับลูกฉันนี้ไปได้ รีบมาจับจองเพื่อเป็นเจ้าของหัวใจ หากช้าไป เปลี่ยนใจไม่คิดมี เมีย อย่ามัวนิ่งฟังสาวน้อยร้อยช่าง หน้านวล พ่อไม้ครวนจิตใจเฝ้าคิด ระเอีย ลูกอยู่กับพ่ออย่าร้องพาใจให้เสียง แสนอ่อนเพลียเรื่องลูกเมียยังคิดไม่ตก จะมีหญิงใดที่จะรักลูกฉันจริง ไม่อ้างอิง หลอกลวงให้ต้องช้ำอก เพราะกลัวเหลือเกินเสียใจมาแล้วยกยก อย่าโกหก ตกลงรับรักพอไม้
ช่วยเชียร์ช่วยเชียร์หน่อยคุณ นักร้องอุ้มบุญอุ้มพาลิดาช่วยเชียร์ให้ดังก้องฟ้า อุ้มพาลิดาจะไม่ลืมพระคุณ ช่วยเชียร์ช่วยเชียร์หน่อยสิ เด็กสาวคนนี้อนารักอนาลุน ถ้าเชียร์ให้ดังวัน ใด มีงานที่ไหนละบอกได้นะคุณ จะไปร้องให้ฟรีฟรีจะเอาแผ่นซีดีไปให้ท่านอุดหนุน ถ้าดังหนูจะเหมือนเดิมดังไม่ดังหนูยังเหมือนเดิมอย่าลืมส่งเสริมอภลิดาอุ้มบุญ ไม่ลืมคนเชียร์คนชมมาถึงดังติดลมจะไม่ลืมพระคุณ ชื่อเสียงจะดังก้องฟ้า อุ้มพระลิดาจะมาแทนคุณช่วยลุ้นช่วยลุ้นช่วยลุ้น ช่วยลุ้นช่วยลุ้นเยอะเยอะช่วยลุ้นช่วยลุ้นช่วยลุ้น ช่วยลุ้นช่วยลุ้นเยอะเยอะ